หนึ่งชีวิตของฉันเพื่อเธอคนเดียวจะเป็นจะตายฉันยอม พร้อมทำทุกอย่าง
สันเขาเป็นบอดี้การ์ดของลิลลี่ค่ะพี่กรณ์
แล้วทำไมลิลลี่ต้องเข้าม่านรูดกับบอดี้การ์ดด้วย
ไหนบอกว่าไปกินข้าวต้ม ตกลง ไปโรงแรมม่านรูดกับนายสันมาเหรอจ๊ะ
ถึงสมองเธอจะมีแต่เรื่องต่ำๆแต่ก็อย่าคิดนะ ว่าคนอื่นเขาจะคิดต่ำๆเหมือนเธอ
คุณกรณ์ ฝากดูลิลลี่ด้วยนะจ๊ะ
ครับ
ลิลลี่มีเหตุผลที่ต้องเข้าม่านรูดกับนายสันค่ะ แต่ลิลลี่กล้ารับรองได้เลยว่าไม่มีอะไรเสียหาย ขอบคุณมากๆนะคะที่มาส่ง
ลิลลี่ คุยกับพี่ก่อนได้ไหม
ไว้วันหลังแล้วกันนะคะ ลิลลี่ง่วงแล้ว
ลิลลี่ ลิลลี่คุยกับพี่ก่อนสิลิลลี่
คุณรามคะ คุณราม
มีอะไรเหรอตา
ลูกกลับมาแล้วนะคะ
เหรอแล้วตอนนี้ลูกอยู่ที่ไหนอะ ตา ว่าไงล่ะตาตอนนี้ลิลลี่อยู่ที่ไหน
ลิลลี่
พี่กรณ์ตามลิลลี่มาทำไมคะ
คือพี่ ก็ เรายังคุยกันไม่จบไม่ใช่เหรอ นี่มันเรื่องคอขาดบาดตายอะไรอะทำไมต้องเข้ามาลูกกับไอ้บอดี้การ์ดนั่นด้วย คือพี่ไม่ได้อะไรนะแต่พี่เป็นห่วงอะ
ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วง แต่ลิลลี่บอกไปแล้วไงคะ ว่าลิลลี่มีเหตุผล
แล้วมันเหตุผลอะไรอะทำไมต้องเข้ามาลูกกับมันด้วย
ก็แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพี่กรณ์ด้วยล่ะคะ
เกี่ยวสิ พี่รักลิลลี่ไง
พี่กรณ์พูดอะไรอ่ะ
พี่รักลิลลี่ รักมานานมากแล้วด้วย และพี่ก็ไม่ยอมให้ลิลลี่ไปหาใครอีกแล้วอะ ไม่ว่าจะเป็นไอเด็กกองขยะหรือว่าไอ้บอดี้การ์ดนั่นด้วยอะ ลิลลี่
พี่กรณ์พี่ปล่อยนะ
เฮ้ย แกเองเหรอ
เป็นลูกผู้ชายอ่ะเขาไม่รังแกผู้หญิงแบบนี้หรอกเว้ย
ลูกผู้ชายเนี่ย เขาก็ไม่พาผู้หญิงเข้ามาลูกเหมือนกันเหรอวะ
นี่มันอะไรกัน
ก็ลิลลี่น่ะสิครับคุณอา เข้ามาลูกกับไอ้หมอเนี่ย
จริงเหรอลิลลี่ ไม่ได้ยินที่พ่อถามเหรอลิลลี่ ที่ลูกเข้าโรงแรมกับในสันมันจริงหรือเปล่า
คุณรามคะ ใจเย็นค่ะ บอกพ่อเธอลูก ว่าไม่จริงอะ
จริงค่ะ
ลิลลี่
แต่ลิลลี่มีเหตุผล
เหตุผลอะไรถึงเข้าโรงแรมกับผู้ชายฮะ
เรื่องแบบนี้ มันควรจะคุยแค่คนในครอบครัวหรือเปล่าคะคุณพ่อ
น้าต้องขอโทษแทนหนูลิลลี่ด้วยนะจ๊ะ ยังไงน้าก็จะ ช่วยคุณกรณ์อยู่เสมอ
แต่ว่า ลิลลี่เข้าม่านรูดกับไอ้หมอนั่นนะครับ
โธ่ หนูลิลลี่โตที่เมืองนอกนะคะเรื่องแค่นี้มันเล็กน้อยมาก ถ้าคุณกรณ์ไม่รังเกียจ น้าจะจับหนูลิลลี่ ใส่ตะกร้าล้างน้ำและส่งให้คุณกรณ์อย่างสะอาดหมดจด แต่น้ารับรอง ว่าน้าจะช่วยคุณกรณ์ค่ะ
ขอบคุณน้ามากนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปเบิร์ก
ผู้หญิงอย่างเธอเป็นได้แค่เมียเก็บเท่านั้น ยายลิลลี่
ว่าอย่าง ลูกมีเหตุผลอะไรถึงเข้าโรงแรมม่านรูดกันไหมสัน
มีคนตามฆ่าลิลลี่ และสันก็จับตัวมันไว้ได้ค่ะ คุณพ่ออยากรู้ไหมคะ ว่าใครเป็นคนบงการมัน
ใคร
ไว้คุณพ่อเห็นหน้ามันเมื่อไหร่ ก็คงจะรู้แหละค่ะ เพราะว่าลิลลี่ถ่ายรูปมันไว้ด้วย
เอามาให้พ่อดูเลย พ่อจะให้ตำรวจลากคอมันเข้าคุก
มันกับคนบงการได้เข้าคุกแน่ค่ะ เพราะว่าลิลลี่ไม่ปล่อยคนที่คิดจะฆ่าลิลลี่ไว้แน่ แต่ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะคะ หนูว่าคุณพ่อไปพักผ่อนก่อนเลยค่ะ
ไม่พ่อจะดูตอนนี้
คุณคะ ดึกแล้วนะคะ ตาอยากให้คุณพักผ่อนค่ะนะคะ
ทำตามที่มุทิตาบอกเถอะนะคะคุณพ่อ ไว้พรุ่งนี้ ลิลลี่จะโหลดออกจากมือถือ แล้วก็เอาไปขยายใหญ่เท่าฝาบ้าน ประจานมันเลยค่ะ
คุณลิลลี่ครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ไม่มีอะไร ฉันก็แค่พูดตามความจริงว่าฉันเข้าม่านรูดกับนาย
คุณพูดได้ยังไงอ่ะ นี่คุณเป็นผู้หญิงนะครับ คุณไม่รู้หรือไงว่าเข้าม่านรูดกับผู้ชายมันไม่ดี
แล้วก่อนจะทำทำไมไม่คิด ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันไม่ให้นายมารับผิดชอบฉันด้วยเรื่องพวกนี้หรอก
ถึงให้ผมรับนะครับ ผมก็คงไม่รับหรอกครับ ผมไม่ได้ทำอะไรคุณแม้แต่นิดเดียวนะครับ
โถ พูดดีทำเป็นพระเอก เท่ตายล่ะ นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะ พระเอกในละครถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำอะไรนางเอก เขาก็ต้องแอนอกรับผิดชอบนางเอกนะจ๊ะ
แต่ คุณเป็นตัวร้ายนี่ครับ ผมเลยไม่เคยคิดอย่างนั้น
ไม่ต้องคิด ฉันไม่ดึงให้นายมายุ่งเรื่องของฉันหรอก ชีวิตฉัน ฉันรับผิดชอบเอง
แต่ผมต้องรับผิดชอบชีวิตคุณ เพราะว่า ผมเป็นบอดี้การ์ดของคุณ
งั้นนายก็เตรียมตัวไว้ได้เลยนะ เพราะว่าฉันบอกคุณพ่อไว้แล้ว ว่าฉันถ่ายรูปคนร้ายไว้ได้ และฉันก็มั่นใจเลยนะ ว่าพอรู้อย่างนี้แล้วไอ้คนบงการอ่ะมันไม่ปล่อยฉันไว้แน่ แต่ฉันก็จะไม่ปล่อยมันไว้เหมือนกัน
คุณ
ลิลลี่
ปล่อยไม่ปล่อย
ไม่ปล่อย
ไอ้ก่อนจะลวนลามลิลลี่ ไม่ปล่อยใช่ไหมนี่ เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ที่คุณยังแกล้งคนอื่นได้
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยคุณ
ปล่อยฉันอยู่นี้นะคนอะไรชอบรังแกผู้หญิง
ก็ผู้หญิงอย่างคุณไงอยากรู้ได้ว่าโดนอย่างเงี้ยอยากจะด่าออกไหม
นี่นายทำอะไรอ่ะ
เชิญร่วมสนุกกับกิจกรรมละครสุภาพบุรุษซาตานเพียงตอบคำถามว่าลิลลี่มีชื่อเล่นสมัยเด็กว่าอะไรพิมพ์ 1 หนูนาพิมพ์ 2 หนูตุลส่ง SMS คำตอบมาที่ 4747888 หรือร่วมสนุกทาง Facebook ช่อง 8 ลุ้นเป็นผู้โชคดีรับเสื้อจากละครสุภาพบุรุษซาตานจำนวน 50 รางวัลตั้งแต่วันนี้ถึง 6 ธันวาคม 2558
สวัสดีครับผมมังกรนะครับวันนี้แฟนๆละครช่อง 8 สามารถรับชมละครย้อนหลังแบบเต็มอิ่มครบทุกตอนได้แล้วนะครับที่ YouTube ช่อง 8 แล้วอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ
ฝากกับฟ้า เป็นเพื่อนยามเธอเศร้าฝากกับดาว ช่วยดูแลเธออยากให้รู้ ถึงมาไม่ได้เจออยากบอกเธอ ว่าทั้งหัวใจห่วงใยเหลือเกิน เป็นเพื่อนยามเธอเศร้าฝากกับดาว ช่วยดูแลเธออยากให้รู้ ถึงแม้ไม่ได้เจออยากบอกเธอ